ตู้ตัวละครวาโนะนะครับถามว่าสุ่มดีหรือไม่สุ่มดีเนาะส่วนตัวผมมองว่าข้ามเลยทำไมนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันจริงๆเนี่ยจะไม่ข้ามก็ได้เพราะว่าอะไรใช่ไหม เศษตรงเนี้ยเอาง่ายว่า1เพชรคุณได้1เศษสรุปแบบนี้ก่อนจะได้ไม่งงนะครับ1เพชรคือ1เศษแล้วเราเอาเศษตรงเนี้ย ไปแลก เราก็จะได้เศษของตัวละครมานั่นเองหลักๆมันมีเพียงเท่านี้เห็นป่ะเนี่ยคุณก็เอามาแลกได้เป็นเศษตัวละครเลยเช่น อย่างก่อนหน้านี้เรามีสุ่มนิกะ600เพชรได้400เศษ คุณก็แลกต่อเลยก็ได้ถ้าใครจะเอานะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรจะไปต่อเลยก็ได้เพราะว่าอย่างมากตู้นี้ออกตู้รอบหน้าเนี่ยอย่างมากก็แค่แบบ สัก50ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณก็ได้แล้วครับมันขาดอีกนิดๆเลยอ่ะมันก็เลยจะได้แต่ถ้าใครแบบยังไม่ได้แลกส่วนนั้นผมก็จะบอกว่าเฮ้ยข้ามได้ข้ามก่อนนั่นเองนะครับโอเคส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมผมบอกให้ข้ามเนาะเพราะเนื่องจากคุณลองดูเรทก่อน คืออย่างก่อนหน้านี้มันมีตู้รวม EX เลย ซึ่งในตู้นั้นเนี่ยมันก็คล้ายกันคล้ายเลยคุณลองดูนะ 0.02 กากมาก มันโอ้โหกากเลยอ่ะคือมันเปอร์เซ็นต์มันได้ต่ำจริงๆนะมันผมเชื่อว่ามีคนได้แหละ แต่มันน้อยมากเลยอ่ะผมรู้สึกนะเองว่า มึงดักเพชรกูแล้วแหละส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่า1รอบเนี่ย มันเสียสักแบบ190 180ได้ มันไม่รู้ดิทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันดักเพชรยังไงผมก็ไม่รู้นะสำหรับคนที่ตามไม่ทันนะผมมองว่าข้ามเถอะอีกอย่างอ่ะเราไม่สามารถเลือกตัวละครได้เลยเพราะว่า อย่าง ID อ่ะเช่นอย่าง ID ผมก็ได้ เนี่ยก็วาโนะ วาโนะ วาโนะ วาโนะเห็นไหมวาโนะมันมีหลายตัวมันไม่ได้บอกว่าเราจะได้ตัวที่เราได้แล้วอ่ะสมมติถ้าได้แล้วมันก็ซวยไปอีก แต่กับบางคนอาจจะมองอีกแบบก็ได้คือว่าเฮ้ยนี่ไงเอาเศษไปแลกตัวละครอะไรเงี้ยผมก็ มันไม่การันตีดีแน่ใจหรออะไรเงี้ยส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะแล้วถามว่าไอ้ EX ที่เป็นวาโนะอ่ะ คำถามเดียวมีตัวไหนเล่นได้บ้าง เอาแพทปัจจุบันนะ ไม่มีเลยนะจริงๆแพทเนี้ยไม่มีสักตัวเลยนะ คือมันเล่นไม่ได้ <laughs> ถ้าได้มาแล้วเป็นซับก็โอเคเขาอันนั้นเข้าใจได้เพราะว่ามันซับได้หลายตัวใช่ไหมล่ะโซโลก็ได้นิกาก็ได้ไคโดก็ได้ ไม่ใหญ่คือไม่ได้นะไคโดโลก็ได้มันคือมันหลายตัวครับผมเข้าใจแต่มันไม่ได้บอกว่ามึงจะได้ไง มันยากมากและไอ้ legend ก็ได้ยากด้วยไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยยากเหมือนกันผมเลยมองแบบตู้มันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะมันเหมือนก่อนหน้านี้ที่มันรวมตู้มาแล้วเราสุ่มนั่นแหละเหมือนกันไอ้ตู้นั้นคนเสียไปสักกี่เวลาพันเพชรว่าได้มาตัวเดียวเงี้ยแต่ได้ก็ยังดีใช่ป่ะแต่ถ้าคนที่ได้แล้วเสือกได้ตัวละครที่ซ้ำอ่ะโอ้โหจุก กูบอกเลยจุกกันนะจุกจุกอ่ะนั่นแหละถ้าเอาจริงอ่ะตู้นั้นอาจจะยังดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันไม่ได้ fix แค่ วาโนะ มันมีเยอะเลยใช่ไหมแทบทุกตัวแต่เป็นตัวที่เล่นไม่ได้อะนะที่เหลือก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันแต่ถามผมก็ ข้ามได้ข้ามเหอะโอเคตู้นี้จบ สิ่งที่จะคุยต่อคืองี้ เห็นไหม28อีกละ ทุกอย่าง fix ไปที่วันที่28ชัดเจนนะนามิก็28นั่นแหละวันที่ EX มาสูงมากครับเนี่ยคือวันนี้เลยอันนี้คือก่อนจบ BB ตัวนี้เลยไฮไลท์ในรอบนี้คืออะไร28เนี่ยคือไฮไลท์อีกทีก็คือวันที่9ก็คืออีก9วันเนี่ย21เห็นนะมันมีเลยอยู่เท่านี้เลยหมายความว่าตัวละคร EX ที่กำลังจะมาเตรียมตัวกันให้ดีเด้อใกล้แล้วเด้อครึ่งเดือนเห็นกันแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวไปลุ้นว่าเป็นวิ่งหรือโล่ส่วนตัวผมเชื่อว่าวิ่งเพราะโล่ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายตัวมากที่สามารถรับมือกับคิซารุได้แต่วิ่งดีๆอ่ะมันเพิ่งมีมาและเป็นนามิมันอาจจะมาเป็นโล่ก็ได้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันน่าจะวิ่งก่อนเพราะว่าอย่างโล่ก่อนหน้านี้มันมีเซโต้ไปแล้ว ผมเลยมองว่ามันน่าจะเอาวิ่งมาก่อนแล้วค่อยโล่ตามปิดอีกหนึ่งที นั่นเองนะครับส่วนตัวมองอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปลุ้นอีกทีแล้วกันยังไงแต่สุดท้ายอ่ะ แม่งก็มาทั้งวิ่งและโล่นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นแล้วกันว่าเป็นตัวอะไรสายแบบไหนเทรดยังไง แต่ย้ำอีกทีว่านามิโหดขนาดนี้ อุซอปรับมือกับคิซารุได้ดีขนาดนี้ แน่ใจนะว่าตัวนะ EX ที่มันจะมามันจะไม่เก่ง <laughs> ที่เหลือลองตัดสินใจดูแล้วกันเพชรถ้าถามผมนะ ดองให้เยอะที่สุดจบแค่นี้